สวัสดีครับทุกคน ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัสหนึ่งร้อย ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขา เก้าจุดห้า ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท made in โปแลนด์ นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์ made in โปแลนด์ เอวขนาดวัดจริง สามสิบหก นิ้วยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า นิ้วปลายขา เก้าจุดห้า นะครับตรงไซส์ท่านใดขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับเป็นสีบลูเข้มๆนะทุกคนนะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีบลูเข้มๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ดูสีด้านหลังกันนะฮะ กางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะฮะจะเป็นงานกระดุมนะครับไม่ใช่งานซิปนะทุกคนจะเป็นงานกระดุมล้วนนะฮะ ขนาดเอวสามสิบหกนิ้วนะครับยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขา เก้าจุดห้า made in โปแลนด์ ราคา ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท สีบลูเข้มนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็นนะครับ เนี่ยนะป้ายประเก็นเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับ Red Tab นะฮะ Red Tab สกรีน Levi's นะฮะ แป๊บนึง Red Tab สกรีน Levi's ครับผม จะสกรีน Levi's ทั้งสองด้านเลยครับป้ายยุคหลังมานะก็จะสกรีน Levi's ทั้งสองด้านอย่างนี้นะครับ ราคาแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ